ล้างนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดบอร์ด power ที่บอกว่าจะถอดออกมาล้างนะครับ บางอย่างล้างได้นะครับ บางอย่างล้าง ล้างไม่ได้ อย่างพวกหม้อแปลงอย่างเงี้ยล้างไม่ได้นะครับ ไปล้างนะครับ ล้างไม่ได้เลย เนี่ยหม้อแปลงเนี่ย ทำความสะอาดเป่าฝุ่นเอา ส่วน body นี่น่าจะต้องเป็น เป่าฝุ่นทำความสะอาด เพราะว่าโดนน้ำเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเป็นสนิม ก็จะพวกบอร์ดอย่างเงี้ยล้างได้ บอร์ดบอร์ดตรงเนี้ยล้างได้ครับ เดี๋ยวทำการล้าง นะครับ ก็จะ ใช้ ผงซักฟอก ล้าง ล้างบอร์ดนะครับ ตีผงให้แตกด้วยนะครับ ก็แช่เลย แช่ไว้ แช่บอร์ดใหญ่ด้วยบอร์ดใหญ่ได้ไหม บอร์ดเล็กก่อน ต้องแช่ไว้สักพักหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ได้ เล็กไป แช่ก่อน เดี๋ยวเราจะมาล้างกัน ล้างออกมาจะสะอาดไหม ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ล้าง ล้างแล้วครับแต่บอร์ดนี้ไฟรั่วอยู่ เพราะว่าอาการนี้เป็นขึ้น เอ็น จี แต่จะให้ดูว่าเราทำความสะอาดแล้วก็จะออกมาสะอาด แบบนี้นะครับ ไม่มีฝุ่นเลย ล้างหมด เป็นบอร์ดตัวนี้ก็ ต้องดูคราวที่แล้วนะครับภาพเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วครับได้ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะประกอบแต่ว่าต้องเปลี่ยน ต้องซ่อมก่อนเพราะตัวนี้มีอาการ เอ็น จี นะครับก็จะ พวกภาคขยายจะต้องเปลี่ยนพวก ทรานซิสเตอร์ชิปก่อนนะครับเราติดตามตอนเสร็จงานตอน test นะครับ มาอัปเดตตัวที่ฝุ่นเยอะๆนะครับแล้วก็ขึ้น เอ็น จี ตัวนี้อัปเดตก็ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ
อาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสาม
test test แล้วนะครับ
for Life and
ก็ให้ดูสภาพภายใน แล้วก็ชุดไดซ่อมแล้ว ชุดไดพวกนี้ก็ซ่อมแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดูความเรียบร้อยดูฝุ่นก่อน ไม่มีฝุ่นแล้วนะ ก็ ประมาณนี้ เรียบร้อยฮะ ชุดไดก็ ซ่อมแล้ว แต่สภาพบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ อาจจะ มี ขาดำๆหน่อยเพราะว่าฝุ่นเยอะมาก นะครับเดี๋ยวก็ทำความสะอาดแล้วล้าง ล้างพอร์ตพวกนี้แล้วล้างความสะอาด ก็สายแพรทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ก็กำลัง test อยู่ ครับอัปเดต สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ สัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีฝุ่นแล้ว ประมาณนี้นะครับ